สูบน้ำบาดาลไม่ขึ้น เพราะติดทราย ติดโคลน ไฟตก ปั๊มแตกเป็นสนิม ทุกปัญหาจะหมดไปด้วย ปั๊มบาดาล FROG สูบลึกเต็มแรง สลัดทุกเม็ดทราย น้ำเป็นส่วนสำคัญในการสร้างผลผลิตทางการเกษตร หรือทำให้กิจการของคุณเจริญงอกงาม ถ้าวันหนึ่งสูบน้ำบาดาลมาใช้ไม่ได้ กิจการของคุณเนี่ยคงไม่ดีแน่ เพราะฉะนั้นการเลือกปั๊มบาดาลจึงมีส่วนสำคัญมาก ควรเลือกปั๊มบาดาลที่มีคุณสมบัติที่ดี คือติดตั้งง่าย ทนทาน มีมาตรฐานสูง และด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำของปั๊มบาดาล FROG ทำให้มีคุณสมบัติครบถ้วน สามารถป้องกันปัญหาการสูบน้ำได้ โดยเฉพาะ หนึ่ง มีเทคโนโลยีการสลัดทรายที่ดีกว่า ปั๊มบาดาล FROG พร้อมลุยทุกพื้นที่ เพราะมีระบบควบคุมการผลิตที่ทันสมัย ทำให้ปั๊มบาดาลมีคุณภาพสูงมากกว่าปั๊มบาดาลทั่วไปตามท้องตลาด ใช้วัสดุคุณภาพที่ดีในการผลิตใบพัด โพลีอะซีทัล ทำให้แข็งแกร่ง ทนต่อการเสียดสี ยืดหยุ่นได้ดีทั้งที่อุณหภูมิสูงและต่ำ จึงทนได้ทุกสภาพการใช้งาน ที่สำคัญมีเทคโนโลยีสลัดทรายเซรามิกที่พัฒนาระบบใบพัด จึงทำให้ปั๊มบาดาล FROG สามารถรองรับทรายหรือโคลนที่ปนเปื้อนมากับน้ำได้สูงถึง สามเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะติดตั้งที่ไหนก็ไม่ใช่ปัญหา ปั๊มบาดาล FROG ลุยได้เสมอไม่กลัวทุกสภาพพื้นที่ สอง ทำงานได้ทุกสถานการณ์ รองรับกระแสไฟได้กว้างที่สุด ปั๊มทำงานไม่ราบรื่น มีโอกาสพังง่าย แต่ไม่ใช่ปัญหาของปั๊มบาดาล FROG เพราะปั๊มบาดาล FROG เป็นเจ้าแรกที่พัฒนามอเตอร์ปั๊มน้ำให้รองรับกระแสไฟฟ้าได้กว้างที่สุด มีเทคโนโลยีและมอเตอร์ระบบอิเล็กโทรแมกเนติกที่รองรับแรงดันไฟฟ้าที่ไม่เสถียร มี Mechanical Seal และ Stator ช่วยปรับสมดุลแรงดันไฟฟ้า ทำให้ปั๊มบาดาล FROG สามารถทำงานได้ปกติในเวลาที่กระแสไฟไม่ปกติ สาม เป็นสุดยอดปั๊มน้ำบาดาลที่ชนะทุกสถานการณ์ ด้วย หก คุณสมบัติพิเศษของปั๊มน้ำบาดาล FROG ได้แก่ ทำงานปลอดภัยแม้ไฟไม่เสถียร แข็งแรงทนทานปลอดสนิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันรอยขีดข่วนได้ดีมาก หมดปัญหาทรายและโคลนติด ทำงานได้สะดวก บ่อลึกแค่ไหน ทำงานได้ไม่มีวัน มีให้เลือกหลายแบบเพื่อรองรับทุกความต้องการ เพราะปั๊มน้ำบาดาล FROG เข้าใจปัญหาการสูบน้ำบาดาล จึงสามารถทำให้แก้ปัญหาได้ครบทุกจุด ด้วย หก คุณสมบัติพิเศษเพื่อการใช้งานของคุณโดยเฉพาะ สี่ บำรุงรักษาง่ายได้มาตรฐาน วัสดุทุกชิ้นของปั๊มบาดาล FROG มีอะไหล่รองรับ สามารถเปลี่ยนได้เฉพาะจุด มีการสลัก serial number ที่วัสดุทุกชิ้นทำให้สามารถเช็ครายละเอียดข้อมูลได้อย่างแม่นยำ จึงเปลี่ยนอะไหล่ได้รวดเร็ว ตรงรุ่นไม่ต้องใช้เวลานาน ปั๊มบาดาล FROG มีมาตรฐาน แก้ปัญหาได้ตรงจุดและรวดเร็วทำให้หมดห่วงเรื่องการบำรุงรักษา เพื่อคุณได้ทำงานอย่างต่อเนื่องมากยิ่งขึ้น เราพร้อมช่วยคุณทุกสถานการณ์ ด้วยปั๊มบาดาลที่ติดตั้งง่าย ทนทาน มีมาตรฐานสูง ปั๊มบาดาล FROG สูบลึกเต็มแรง สลัดทุกเม็ดทราย